เอามันไปขายมาเรียบร้อยสองรถนะครับ ก็สิมาติดตั้ง ปั๊มน้ำไดน้ำเนาะ ไดโว่ ใส่ไฟอ่อนๆ
นี่แหละชีวิตบางวันก็มีสาระ บางวันก็ไม่มีสาระ บางวันก็มีสุข บางวันก็มีทุกข์ปะปนกันไปนะครับเนาะสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปเมื่อวานเนาะครับ เมื่อนี้จะมาต่อ ปั๊มแช่นะครับหรือว่าไดโวนะครับกับเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ในนานะครับเอาน้ำมาใส่มา ทำการเกษตรรดผักนะครับ
ไฟกระแสตรงไฟ DC
รดผักรดตรงโกโก้ของพ่อนะครับ ต่อให้พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะ
คือต่อไฟบ้านเด้อพี่น้อง
ติดตามชมได้เลยครับ
ได้เห็นเงินจับเงินอย่างนี้ก็หายเหนื่อยแล้วครับ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับเนาะเป็นรายได้ ต่อไปก็ประมาณอีก2 เดือนข้างหน้าก็จะเก็บมะม่วง ครับ เบิดมันจะคล้องอะไรก็หารับจ้างเขา ครับ เดือนมีนาเมษาเก็บมะม่วงมะม่วงหิมพานต์ขายนะครับ ครับ เอามันไปขายมาเรียบร้อยสองรถนะครับ ก็สิมาติดตั้ง ปั๊มน้ำไดน้ำเนาะ ไดโว่ ไฟฟ้า ไฟหม้อแบตพลังงานเซลล์เนาะแสงอาทิตย์นะครับ เดินสายไฟไว้เรียบร้อย ครับสูบน้ำจากห้วยจากหน้านะครับพูนเดินครับพูน นะ พอดีท่อ มันใส่บ่ได้ครับ ใส่ไปบ่ได้มันทอกันพอดีเลยขสิบานให้มันใหญ่ขึ้นมานี่ฮะ มันกว้างขึ้น ในการ เอาไม้ซบของหัวมันแล้วก็ล่นไฟ ใช่ล่ะ เด ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ แบบตามมีตามเกิด อันไหนเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป นี่ครับ ขั้นตอน ใส่ไฟอ่อนๆมาทางนี้ฮะ ลนไฟ โอ้ยฮ้อน เอามันฮ้อนอ่อนแล้วก็ตอกเข้าเรื่อยๆ ตอกแล้วก็ดินนี่ละ โอ้ย อ่อนยกซ้ายยกขวาอยู่เว้ย เด้ ได้แล้ว ได้แล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว ไปจุ่มน้ำมานี่ จุ่มน้ำให้มันอยู่ต่อ นี่แหละ แวบ นี่ เย็นพอดี แล้วถอดออกครับบัดนี้ โอ้ย ยากลำบากแน่ อึ๊บ อันนี้ออกแล้ว ลองใส่เบิ่งเนาะ บัดนี้เนาะ ใส่เบิ่ง ตอนใส่ก็ลนไฟอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้มันบานออกมาหน่อยๆ มันอ่อน อันนี้ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว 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 ลึกลงแล้ว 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 หมุน หมุน เรียบร้อย แน่นกึบ แน่นกึบ แล้วเราก็ได้แล้ว ต่อท่อบัดนี้ฮะ ครับ เตรียมการ อันนี้ท่องเตรียมการนะครับ หม่องสิตั้งถังน้ำนะครับ อยู่ใต้ร่มกอไล กอหน่อไม้ ถังน้ำมาตั้งไว้นี้ แล้วก็จะปล่อยเข้าสวนทางพุ้น จูดขี้เหอะขี้ฝอยครับ สิเอาน้ำจากเนี่ยลำห้วยนี่ครับ น้ำจากลำห้วย จากแหล่งน้ำธรรมชาตินี่ครับ ลำห้วยน้อยๆ นะครับ อยู่ในไฮ่ในนา อยู่ในไฮ่ในนาเฮา ลำห้วยน้อยๆ สูบน้ำนี่ขึ้นไปใช้ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเนาะ ไปหดผัก หดต้นไม้ พืชพันธุ์ทางเกษตรนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ครับ ไดเตรียมไว้ ตอนนี้ยังบ่ทันเสร็จนะครับ สายไฟก็มานี้พี่น้อง สายไฟกับของเก่าเขา เก็บมาลองเบิ่ง แต่ใช้ได้ดีก็สิไปซื้อมาตัวใหม่ให้มันดีกว่านี้เนาะ คันทดลองเบิ่งก่อนตอนนี้ น้ำมันจะขึ้นส่ำใด
ฉีดอันนี้ ทดสอบ
อ้าว ครับ เรียบร้อย ต่อสาย ลองเบิ่งเนาะ เบิ่ง ใช่ล่ะ นี่ปลั๊กคีบ หนีบสายไฟ ใช่ล่ะ สายบวก
น้ำคนนั้นเลย
สายบวกอยู่นี้ ขีบเรียบร้อย
แล้วก็จับ
ใส่ลบเอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวไปต่อทางพุ่นก่อน
ถ้าผมไม่ได้ต่อก็
ยัง ขั้นตอนท่านี้ ต่อสายไฟใส่แบตนะครับเนาะ แบตตัวนี้ก็สาดพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์ปะไว้ เต็มอยู่ตลอด นี่ใส่ขั้วนี้ โอ้ย อ้าว ใส่ขั้วลบครับ เรียบร้อย ต่อให้ถืกขั้ว ขั้วลบขั้วบวก สำหรับไฟกระแสตรงครับ ภาษาทางช่างเทคนิคทั่วไป เรียกว่าไฟ DC นะครับ ไฟ DC ไฟกระแสไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์ เขาเรียกไฟ DC นะครับ เป็นไฟมีขั้วบวกขั้วลบ ไฟกระแสตรง ไฟ DC ก็คือต่อไฟบ้านเด้อพี่น้อง ต่อให้ถืกสายถืกอันนี้ สายใดก็ได้ ทำงานเบิด อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ละ เอามาให้มาหนา ไขควงบ่มี ปลายมีดนี่ละวะ เอาละ เรียบร้อยทางนี้ ทางนั้นมานี่ สายไฟแล่นมานี่ ปึ๊ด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  หลอดไปตามคือตามคาง เอาพูน ครับ ไดโว่นะครับ ลงน้ำเรียบร้อย มัดแล้ว ต่อไปคือการทดลองละบัดนี้ เดี๋ยวขีบทางพี่ก่อน หมุนอยู่ปะ ไปแล้วบ่น้ำ มาแล้ว มาแล้วน้ำ หัว ข่อยว่าแล้วมันสิหัว
หัวดีเนาะ
เออ หัว มันหัวเนาะพี่น้อง บ่มีสายยางบ่ให้หัวใช้
นี่
น้ำขึ้นครับ
มันหัวอยู่
มันตัวใหญ่สวมไข่อยู่ ดันลงเลิกๆ แล้วก็ถอดขึ้นมาเอาถุงพลาสติกห้องแล้วก็ยัดลงไป
เอาไว้ดู
ครับ ลองมาแล้วครับ เบิ่งอัตราการไหล ความสูงที่ 5 เมตรนะครับ สูงชันแบบแนวเรียบ น้ำไหลส่ำนี้พี่น้อง ไม่เวิร์ก ว่า ไม่เวิร์ก ไม่เวิร์ก ไม่ได้ผลเท่าไหร่ครับ ความสูงชันยังบ่ทันได้ หรือว่ากระแสน้ำบ่พอมาจากละ เอ้ย กระแสไฟ เออ อยู่นี่แห้งคือ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อย่าลืมติดตามชมนะครับ คลิปต่อไปครับ
นะครับ
ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ไปเป็นการทดสอบนะครับนะ ถังเดียวกัน จากที่แรกน้ำขึ้นบ่แฮง เอาแบตมาไกลๆ ฟุ้งจุด ฟุ้งจุดแล้วบัดนี้ฮะ ลบ ปึ๊บ ปี๊ด ไปแล้ว ยกเบิ่ง ฮ่าฮ่า ไหลจอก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  เป็นที่พอใจ
เรื่องมัน
ครับ รอเบิ่ง แบตหน่วยนี่สิได้กำลังไฟจักนาที จักชั่วโมงนะครับ
ครับ